สองร้อยเก้าสิบหก นายรวี เล็กอุทัย
นายชัยเกษมนิติสิริครับ นายชัยเกษมนิติสิริครับ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับกราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้นะครับก็เนื่องด้วยวันนี้นะครับผมนายรวี เล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขตสามพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ข้างๆผมนะครับท่านสสกฤษณาศรีหลักษณ์ครับสสอุตรดิตถ์เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ท่านมาให้กำลังใจ <laughs> เนื่องจากว่าขอเข้าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะขอย้ำเรื่องของจุดยืนแล้วก็อุดมการณ์ของตัวผมที่มีต่อพรรคเพื่อไทยก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยการที่ได้เข้ามาเป็นสส เริ่มแรกสุดเลยเนี่ยผมเริ่มต้นมากับพรรคเพื่อไทยตั้งแต่คุณพ่อแล้วครับคุณพ่อธนุศักดิ์เล็กอุทัยอยู่กับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยเป็นไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน แล้วก็มาพรรคเพื่อไทย จนตัวผมเองได้มาเป็นสสต่อจากคุณพ่อ ก็อยู่ในนามของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน ซึ่งสาเหตุแล้วก็อุดมการณ์ที่ผมเข้ามาเป็นสสนี้ ก็เห็นได้จากการที่ผมยึดมั่นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของพรรคเพื่อไทย ว่าจะสามารถมีนโยบายและแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของปัญหาต่างๆได้ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีเหตุผลอื่นใดนะครับที่ผมจะต้องตีตัวออกห่างจากพรรคเพื่อไทยหรือมีข้อสงสัยใดๆกับพรรคเพื่อไทย แต่เหตุการณ์เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย นะครับและผลก็เป็นอย่างที่ทุกๆท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งตัวผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เป็น หนึ่งในคนที่จะต้องออกเสียง เลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยเช่นเดียวกัน และอย่างที่บอกครับว่าตัวผมเองนั้นมีจุดยืนและอุดมการณ์ที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลงมติโหวตให้นายชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ขอย้ำนะครับ ผมโหวตให้นายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นะครับ เพราะมีสื่อบางสำนักไปลงข่าวว่าผมนายรวี เล็กอุทัยไปโหวตให้นายอนุทินชาญวีรกุล แคนดิเดตจากพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตัวผมเองนั้นมีหลักฐานครับ ทั้งตัวที่เป็นข่าวเท็จและข้อเท็จจริงที่จะมานำเสนอให้กับทางสื่อมวลชนทุกท่าน รวมถึงพี่น้องประชาชน เนื่องจากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะ สื่อที่ออกไปหรือข่าวที่แพร่พรายออกไปนั้น ส่งผลกระทบต่อตัวชื่อตัวผมมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งชื่อเสียง หรือความไว้เนื้อเชื่อใจที่พี่น้องประชาชนมีให้ เพราะอย่างที่บอกครับว่า ผมนั้นมาจากพรรคเพื่อไทย และการรับเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนที่เทคะแนนเสียงให้ ก็เพราะว่าผมสังกัดอยู่กับพรรคเพื่อไทยนั่นเอง มันเป็นสิ่งที่ผมโดนใส่ร้าย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลย ซึ่งผมมีหลักฐานยืนยันว่าในวันนั้นที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรี ผมเลือกท่านชัยเกษมนิติสิริจริงๆ ซึ่งมีคลิปยืนยันต่อไปที่จะให้ทุกท่านได้ทราบครับ เชิญครับ
สองร้อยเก้าสิบหก นายรวี เล็กอุทัย
นายชัยเกษมนิติสิริครับ นายชัยเกษมนิติสิริครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบจริงๆครับว่า ผม ยืนยันว่าผมเลือกท่านชัยเกษมนิติสิริจากพรรคเพื่อไทย เป็นนายกรัฐมนตรี และไม่เคยมีใจออกห่างจากพรรคเพื่อไทย สิ่งนี้อยากจะย้ำเตือนแล้วก็ย้ำให้ชัดเจนกับทุกท่านครับว่า สิ่งที่ผมรับ อยู่ณตอนนี้เนี่ยมันกระทบต่อชื่อเสียง ที่สั่งสมมา รวมถึงทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เกิดความตะขิดตะขวงใจ เกิดความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวผม เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมอยากจะมาขอเรียกร้องความเป็นธรรมครับ ว่าสิ่งที่ผมกระทบหรือได้รับเจออยู่ณตอนนี้เนี่ย มันไม่สมควรที่ต้องเกิดขึ้น ในขณะที่คุณเป็นสื่อ ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบหลักฐานต่างๆให้ชัดเจน ก่อนที่จะแพร่งพรายออกมา เพราะ พี่น้องประชาชน ต่างรับหรือเสพข่าวจากท่าน โดยที่ตัวผมยังไม่สามารถไปชี้แจงหรือให้ความเห็นอะไรได้เลย และในขณะนี้พี่น้องประชาชนต่างก็เข้าใจผิดกันไปมากแล้ว ถึงแม้ว่าท่านณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้จะมีการลบคลิปออกไปก็ดี หรือจะเปลี่ยนแปลงโพสต์ แก้ไขโพสต์ไปแล้วต่างๆเองก็ดี แต่สื่อต่างๆที่ออกไปแล้ว พี่น้องประชาชนที่เสพข่าวไปแล้ว เขาเข้าใจผิดไปแล้วครับ แล้วตัวผมจะต้องทำยังไง ผมได้แต่แก้ไขด้วยตัวเองโพสต์ของ Facebook ตัวเองบ้าง หรือบอกกับพี่น้องประชาชนทำความเข้าใจบ้างรวมถึงมาจัดแถลงข่าวในวันนี้ เพื่อจะสื่อสารผ่านพี่ๆสื่อมวลชนไปถึงพี่น้องประชาชนว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมได้ปรึกษากับทางพรรคเพื่อไทยทีมกฎหมาย นอกจากการแถลงข่าวในวันนี้ เรื่องของการดำเนินคดีต่างๆผมจะมีการคุยกับทนายแล้วก็ปรึกษากับทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยต่อไป เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างที่ผมบอกครับแล้วผมยอมไม่ได้จริงๆครับเพราะมันส่งผลกระทบต่อตัวชื่อเสียงของผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยโดยตรง ถึงแม้ว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นกันแล้วครับว่ารัฐบาลได้เปลี่ยนไป พรรคเพื่อไทย ถึงแม้ว่าจะต้องเปลี่ยนไปทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้าน แต่ผมในฐานะสสของพรรคเพื่อไทย ผมมองว่า ผมสามารถทำงานได้ทุกบทบาทครับ ไม่ว่าพรรคจะอยู่ในสถานการณ์แบบใด จะมีสถานะแบบไหน ผมก็พร้อมจะเดินเคียงข้างไปกับพรรคเพื่อไทยเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านแต่เราก็เป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย ผมพร้อมครับไม่ว่าพรรคจะอยู่สถานการณ์ใดก็ตามอย่างที่ผมบอกผมพร้อมที่จะเดินเคียงข้างพรรคครับและก็ทำงานและบทบาทในหน้าที่ของสสของพรรคเพื่อไทย เคียงคู่ไปกับพรรคแน่นอนครับไม่ทรยศหักหลังต่อพี่น้องประชาชนแน่นอน นี่ก็จึงเป็นสิ่งที่อยากจะมาย้ำเตือนแล้วก็ฝาก พี่น้องประชาชนครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านฝากช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยผมด้วยครับ เพราะว่าความจริง ต้องถูกเปิดเผยความจริงต้องอยากให้ทุกท่านได้ทราบครับว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ทีนี้ ผมอยากจะให้ท่านสสกฤษณานะครับซึ่งตอนนั้นท่านก็อยู่ในสภากับผมครับ ท่านเป็นพยานปากเอกอีกปากหนึ่งได้อย่างดีนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี้เนี่ยในในข่าวในโซเชียลเนี่ยจะมี จะมี fake news เยอะนะคะแล้วก็ก็ผู้ที่ประสงค์ไม่ดีเนี่ยวันนี้คงจะได้ไอเดียว่าเออเข้าช่องข่าวไปเลยแล้วช่องข่าวจริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ที่จะที่จะปล่อย fake news เช่นนี้คือข้อเท็จจริงเนี่ยท่านเห็นอยู่แล้วมันมันไม่มีอะไรเลยเพียงวันนี้เนี่ยขอความร่วมมือทุกท่านช่วยช่วยทางเรากระจายออกไป นะคะข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงแล้วก็ รวีเองเนี่ยเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะเป็น เอ่อเป็นคนรุ่นใหม่ของสสของอุตรดิตถ์เรานะคะก็อาจจะมีผู้ประสงค์ไม่ออกนามที่จะ ช่วยดึงดึงฉุดรั้งไว้บ้างนะคะก็ขอความร่วมมือทุกท่านว่าข้อเท็จจริงนี้น่าจะต้องได้รับการเผยแพร่ไปให้กว้างๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ความจริงมีท่านสสวารุต ศิริวัฒน์อีกท่านหนึ่งนะครับอุตรดิตถ์เขตสองแต่ท่านมาไม่ทันจริงๆนะครับแต่พี่น็อตก็ฝากความห่วงใยมาให้ผมนะครับแล้วก็ อยากจะช่วยเป็นอีกหนึ่งเสียงในยืนการยืนยันว่า อุตรดิตถ์สสเราทั้งสี่คนรวมคุณพ่อด้วยนะครับเราไม่ไปไหนเรายังอยู่กับพรรคเพื่อไทยแน่นอนครับ
สองร้อยเก้าสิบหก นายรวี เล็กอุทัย
นายชัยเกษมนิติสิริครับ นายชัยเกษมนิติสิริครับ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ด